บอลดี 24 ชั่วโมงประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 วันนี้เลือกมา 2 คู่จาก 2 รายการครับ ไปเริ่มต้นที่คาราบาวครับ Queen's Park Ranger เจอกับ Norwich City 5 นัดล่าสุดที่เจอกัน Queen's Park Ranger ยังไม่เคยเอาชนะ Norwich City ได้เลย ทำได้ดีสุดแค่ยังเสมอมา 3 เกม ประกอบกับเกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของ Queen's Park Ranger ยังไม่เคยคว้าชัยชนะในบ้านได้ สวนทางกับ Norwich City ที่ 2 เกมล่าสุดในลีกยังไม่เคยแพ้ใคร ชนะ 1 เสมอ 1 ยิงประตูรวมไปมากถึง 6 ลูก คู่นี้เชื่อใจ Norwich City ยูฟ่าซูเปอร์คัพแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเซบียาแมนซิตี้เคยเอาชนะเซบียามาได้ทั้ง 2 เกม กับการเจอกันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 0 และ 3 ประตูต่อ 1 ประกอบกับฟอร์มเกมในลีกล่าสุดของเซบียาที่เพิ่งแพ้บาเลนเซียคาบ้านมา 2-1 สวนทางกับแมนซิตี้ที่เพิ่งชนะเบอร์ลี่มา 3-0 คู่นี้เชื่อใจแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลประจำวัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านขวา หรือกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ ใครทายถูกเตรียมรับรางวัล Big Point จากช่องเราได้เลยนะครับ ขอให้ enjoy กันนะครับทุกคน